โอเคค่ะ ตามสัญญาเนาะที่ว่าจะสรุปให้นะคะ บทที่หนึ่งที่เราเรียนไปนะคะ มีหลายหัวข้อ แต่ว่าสองหัวข้อแรกที่ครูจะพูดถึงคือเลขนัยสำคัญ แล้วก็การจำแนกสสาร ทีนี้เนี่ยเลขนัยสำคัญเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ คือปกติเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เราจะมีการวัดปริมาณ ซึ่งการวัดปริมาณเนี่ยค่ะจะต้องมีการระบุเลขนัยสำคัญ ซึ่งเป็นการบอกความแน่นอน และความไม่แน่นอนของปริมาณที่วัดได้นะคะ เช่น ถ้าเราชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์หนัก ได้เท่านี้เนี่ยค่ะ บนตาชั่งเนี่ยความหมายของมันเนี่ยก็คือว่าเราจะจดว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ ซึ่งเป็นค่าที่แน่นอนคือที่เราเห็นด้วยตา และเราจะต้องกะประมาณไป ว่ามันที่มันเลยไปมันประมาณเท่าไหร่ ถ้ามันตรงเลข ศูนย์สี่ พอดีคือเราเขียนศูนย์แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นมันเลยไปนิดนึงเราอาจจะกะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ แล้วก็สาม ซึ่งเลขสามสีชมพูนี่คือ ตำแหน่งของความไม่แน่นอน แล้วทั้งตัวเนี่ยก็คือเลขนัยสำคัญนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นัยสำคัญ เนาะ ทีนี้อันต่ออันต่อมาก็คือปริมาณ ที่เป็นเลขแม่นตรงคำว่าเลขแม่นตรงเนี่ยคือมันจะมีนัยสำคัญไม่จำกัด หมายความว่าเราจะเติมเข้าไปกี่ตัวก็ได้ ซึ่งเลขแม่นตรงเนี่ยมาจากการนับ เช่นเราบอกว่านักศึกษาป่วย นักศึกษาป่วยสี่คน ซึ่งอันเนี้ยมีเลขนัยสำคัญตัวเดียวใช่ไหมคะ แต่เราก็อาจจะเขียน เราก็อาจจะเขียนว่า อ๋อ มันคือ สี่จุดศูนย์ ก็ได้ ซึ่งมันจะมีเลขนัยสำคัญสองตัว หรือเราอาจจะเขียน สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็ได้ มีเลขนัยสำคัญสามตัวอย่างเงี้ยค่ะ ไปได้เรื่อยๆ เราก็เลยบอกว่ามีเลขนัยสำคัญไม่จำกัด หรือจะเป็นตัวเลขที่ได้จากนิยาม คำว่าได้จากนิยามก็คือว่า เช่น พวกนิยามที่ว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร อันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเลขที่เขากำหนดมาให้อย่างนั้นแล้ว ทีนี้อันนี้คือสามนัยสำคัญ เราก็อาจจะเขียนเป็น หนึ่งร้อยจุดศูนย์ ก็คือสี่นัยสำคัญก็ได้ แต่ค่ามันจะไม่มีค่าที่ไม่แน่นอน เพราะว่ามันเป็นค่าที่แน่นอน โอเคไหม เนาะ โอเค ทีนี้เลขนัยสำคัญมันก็มีหัวข้อหลักอยู่ทั้งหมดสามหัวข้อนะคะ คือเราจะนับมันยังไง การนับ แล้วก็มีการบวกการลบ แล้วก็มีการคูณการหาร นะ การนับเนี่ย ถ้าเลขศูนย์หน้าทศนิยมเนี่ยเราไม่นับ ง่ายๆอย่างนั้นนะคะ เช่น ถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบอกว่ามีเลขนัยสำคัญเท่ากับหนึ่งนัยสำคัญ หนึ่งนัยสำคัญ ถ้าเป็นกรณีทำเป็นคูณเลขยกกำลัง เพราะในเชิงเคมีเราจะชอบเนาะ คูณด้วยสิบยกกำลังอะไรก็ตาม เพื่อให้มันอยู่ในรูปอย่างง่าย เราจะไม่นับเลขนัยสำคัญของ สิบ ยกกำลัง n เราจะนับแค่ตัว a เท่านั้น เช่นนะคะ เรามี สองจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังสองเนี่ย เราก็จะนับตัวข้างหน้านี้ ซึ่งเราก็จะบอกได้ว่ามีกี่นัยสำคัญคะ มีสองนัยสำคัญเนาะ นอกเหนือจากนี้เรานับหมดนะคะ จะอยู่หลังทศนิยมไปกี่ตัวเราก็นับหมดทั้งสิ้นนะคะ เลขศูนย์เราก็นับนะ อ่ะ ทีนี้มาถึงการบวกและการลบ การบวกและการลบเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย เราจะคิดตามเลขทศนิยม ตามทศตามเลขนัยสำคัญของหลังทศนิยมตัวที่น้อยที่สุดนะคะ อาทิเช่น ถ้าเราดูสองตัวนี้ค่ะ เราจะคิดของตัวนี้ ซึ่งก็คือเลขหนึ่ง หมายถึงว่ามีหนึ่งนัยสำคัญ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามี สิบหกจุดสามสาม เนี่ย คำตอบที่ได้เมื่อคิดเป็นเลขนัยสำคัญก็คือ สิบหกจุดสาม โอเคนะ เราพิจารณาหลังเลขนัยสำคัญ ทีนี้ พอมาการคูณการหาร ผลลัพธ์เนี่ย เราจะได้ตามจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุด เหมือนกรณีนี้เนี่ยมี ศูนย์จุดสอง คูณด้วย สิบ ศูนย์จุดสอง เนี่ยมีเลขนัยสำคัญเท่ากับหนึ่ง อันนี้มีเลขนัยสำคัญเท่ากับสอง เราก็คิดตามตัวนี้ เอา ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ เนี่ยมันได้สอง เราก็ใส่ต่อเป็นสอง เพราะว่าเลขนัยสำคัญมันต้องเป็นตัวเดียวนะคะ ถูกไหมอ่ะ ทีนี้ที่ขาดไม่ได้ที่อาจจะต้องทราบเพิ่มเติมก็คือการปัดตัวเลข การปัดตัวเลขเนี่ยสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราบวกลบคูณหารมันจะได้ตัวเลขเยอะใช่ไหม เราก็ต้องรู้ว่าเราจะปัดยังไง ข้อหนึ่งก็คือตัวเลขที่ตามหลังเลขนัยสำคัญตัวสุดท้าย ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเลขตรงเนี้ยเราต้องการแค่หนึ่งตำแหน่งเนาะ เราต้องการแค่ว่ามันเป็น ห้าจุดสี่ หรือมัน ห้าจุดห้า ถ้า x มันมากกว่า ห้า เราปัดขึ้น ถ้า x มันน้อยกว่า ห้า เราปัดลง เนาะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเป็น ห้าจุดสี่หก เราก็จะได้คำตอบเป็นเลขในได้คำตอบถ้าปัดก็คือ ห้าจุดหก เป็นต้นนะคะ สองก็คือกรณีมีเลขห้าเป็นเลขนัยสำคัญตัวสุดท้าย หน้าเลขห้าเนี่ย ถ้าเป็นศูนย์กับห้าเนี่ย เราตัดห้าทิ้งเลย แต่ถ้าหน้าเลขห้าเป็นเลขคี่ เราปัดขึ้น โอเคนะ และอันสุดท้ายค่ะ กรณีที่มีเลขตามหลังเลขห้าเป็นตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์ อาทิเช่นกรณีนี้ค่ะ เช่น สี่จุดสองสี่ห้าเจ็ด จะเห็นได้ว่าหลังเลขห้าตรงนี้ค่ะ หลังเลขห้าเนี่ยเป็นเจ็ดหรือเป็นหนึ่ง จะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่ใช่ศูนย์ เราปัดขึ้น เราปัดขึ้นนะคะ ก็คือจะปัดได้เป็น สี่จุดสองห้า แล้วก็ เอ้ย สี่จุดสองห้า เออใช่ ข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ สี่จุดสองห้า